สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมในรายการแสงธรรมแห่งศรัทธา วันนี้ผมก็ยังอยู่ที่วัดบางแพรกบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับท่านผู้ชมครับ ลองสังเกตทุกวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข่าวสารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมนะฮะ ที่ช่อฉนหรือแม้แต่ในเรื่องของความลับต่างๆนะฮะที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่ ยังไงยังไงเนี่ยฮะกุญแจสำคัญ นั่นก็คือกุญแจของพระพุทธเจ้าที่ทรงบัญญัติไว้นั่นก็คือเรื่องของ กฎแห่งกรรม หนีไม่พ้นฮะ และก็เที่ยงตรง ตั้งแต่ พุทธกาลมาถึงปัจจุบันนี้ ก็ยังเที่ยงตรงเหมือนเดิมครับวันนี้มานั่งสนทนาธรรมกับพระอาจารย์ต้นครับกราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับเจริญพรโยมอาจารย์จัดชัยแล้วก็ท่านผู้ชมรายการทุกท่านนะ
ครับ กฎหมายบางกฎหมายยังมีการเคลื่อนไหวได้พระอาจารย์ แต่เรื่องของกฎแห่งกรรมเนี่ย ไม่สามารถมีใครเนี่ยจะยื่นครม.ยื่นมติเปลี่ยนแปลงได้เลยครับพระอาจารย์ครับนะฮะ
ครับเจริญพร จริงๆก็อาจจะ ต้องบอกว่าเป็นกฎธรรมชาติแต่อาจจะให้ผลไม่ถูกใจเรานักโยมนะ
ครับพระอาจารย์
แล้วก็โหบางทีที่พูดถึงกฎแห่งกรรม มันดูอึดอัดใจนะสำหรับญาติโยมสำหรับเราเองที่ประสบกับสถานการณ์ต่างๆจะเป็นผู้ถูกกระทำหรือเป็นผู้ที่กระทำเองก็ตามเนี่ยเราก็จะบอกว่า เดี๋ยวกรรมก็ให้ผลหรือว่ากฎแห่งกรรมก็จะทำหน้าที่
ครับ ฮะ
อันนี้ต้องแยกว่าจริงๆเดี๋ยวเราจะคุยกันในสาระที่เป็นเนื้อในเนื้อความ ของความหมายนะโยมนะแต่ว่าในการรับรู้ของเราเนี่ยญาติโยมหลายๆท่านก็จะรู้สึกว่ากฎแห่งกรรมพอพูดถึงกฎแห่งกรรมนี่มันดู ช้ามันดูมันจริงเหรอมันอาจจะได้รับผลจริงๆเหรอเพราะว่าคนที่ทำไม่ดีก็ยังมีความสุขอยู่ทั่วไป
ครับ ครับพระอาจารย์
บางทีโยมก็จะรู้ว่าทำดี ได้ดีมีที่ไหน
จริงพระอาจารย์บางทีก็ท้อแท้นะพระอาจารย์
<laughs> ครับอันนี้ก็ต้องชวนว่าเราอาจจะกลับมาเห็นกลับมาช่วยกันเสริมนี่แหละโยมนะ
นะฮะ
วันนี้อาจจะไม่มั่นคงกับกฎแห่งกรรมที่เราเคยศรัทธาหรือเคยเชื่อมั่นวันนี้อะไรทำให้เราไม่เชื่อมั่น
ครับ
เราก็อาจจะต้องย้อนกลับไปถึงจริงๆแล้วถ้าว่าด้วยเหตุและผลมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะโยมนะเพียงแต่ว่าวันนี้มันอาจจะยังไม่ได้ให้ผล
ครับ
ทันใจคนที่ทำไม่ดีกับเราก็ยังไม่ได้รับผล
อืม
หรือจริงๆเราเองก็ทำดีมาตลอดแต่ก็ยังรู้สึกว่ากระท่อนกระแท่นกับการดำเนินชีวิต นี่ก็ชวนกันได้รับรู้สถานการณ์ตอนนี้ก่อนนะโยมนะว่า อาจจะเป็นโจทย์ตอนแรกระหว่างที่เราจะคุยกันวันนี้ก็ได้นะว่าวันนี้ถ้าพูดถึงกฎแห่งกรรมโยมที่ฟังรายการอยู่ชมรายการอยู่เนี่ยมีความเข้าใจว่ายังไงบ้างนะ
ครับพระอาจารย์
ทีนี้ นี่ถ้าจะย้อนไปถึงความหมายเลยก็คือคำว่ากรรมเนี่ยนะโยมนะก็เป็นคำที่สำคัญเป็นการกระทำเป็นสิ่งที่ยังไม่ได้ให้ผลดีหรือร้ายแต่เป็นการกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมานะ แล้วก็เป็นความสำคัญว่าในหลักของพระพุทธศาสนาเนี่ยก็พูดถึงกรรมไว้เหมือนกันนะโยมนะ อาจจะว่าเป็นหลักของกรรมเนี่ยว่ามีหลักให้นึกถึงอยู่4ข้อนะเป็นหลักสี่ข้อใหญ่ๆแต่ว่าวันนี้อาจจะมาพูดถึงกรรมแล้วกันนะโยมนะกรรม มีทั้ง ตรงเชื่อมั่นในการกฎแห่งกรรม
ครับพระอาจารย์
ว่าทำสิ่งใดก็ได้รับสิ่งนั้นนะครับ แต่ก็เป็นคำที่เมื่อมันเกิดมี ผลขึ้นมาแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นข้อถกเถียงนะโยมนะว่าเขาทำอะไรไว้ทำไมเขาถึงยังไม่ได้รับผลไม่ดีสักทีหรือเอ๊ะทำไมเขาได้รับแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยหรือว่ากลับมาเทียบเราเนี่ยทำไมเราไม่ได้รับผลดีบ้างเลยอย่างเงี้ย
ครับ ครับพระอาจารย์
ไปหาเหตุผลมันหายากโยมก็เลยเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้า เหมือนกับตรัสว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรนำมาสนทนาไม่ควรมาคิดให้เรารู้สึก กังวลสงสัยในอดีตที่ผ่านมา หรือในปัจจุบันว่าใครทำอะไรทำไมมันยังไม่ได้ผลแบบนู้นแบบนี้มันหาคำตอบแบบเนี้ย
ครับ
นะแต่ว่าพระองค์ก็ทรงให้เรากระทำกรรมใหม่อาจจะรู้สึกว่าเมื่อเชื่อมั่นว่าเดี๋ยว หว่านข้าวไปก็ย่อมได้ซึ่งเมล็ดข้าว
ครับพระอาจารย์
ปลูกสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นอย่างเงี้ยโยมนะแล้วก็ทำสิ่งใดไว้ก็ได้รับผลของการกระทำของตนเองอยู่แล้วนะครับ
ครับพระอาจารย์
นี่ก็กลับมาทำในสิ่งที่วันนี้เราจะทำหรือว่าประพฤติปฏิบัติให้มีกรรมต่อตัวเองยังไงบ้างนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะเป็นเนื้อความด้วยนะโยมนะแต่ว่า ในความเข้าใจหรือในการสื่อสารที่โยมเข้าใจเนี่ยอาจจะหลากหลายเดี๋ยวอาจจะ
ครับ
ได้คุยกันก็ได้นะว่า
ครับ
บางทีมันมีหลายกรรมนะ
เพราะว่าคนส่วนใหญ่ตอนนี้เขาก็มองว่ากฎแห่งกรรมมันก็คือชาติหน้าชาตินี้ถูกไหมฮะพระอาจารย์นะฮะโดยที่ว่าไม่เคยคิดหรอกว่าชาตินี้ก็โดนเหมือนกัน
ไกล ครับ
ครับ
จริงๆมันก็ให้ผลเลยนะโยมนะแต่ในกรรมเนี่ยมันมีอันนี้ฝากอาจจะไปได้ไปศึกษาเพิ่มเติมด้วยเพิ่มเติมนะว่าจะได้ละเอียดขึ้น
ครับ
ถ้าว่าโดยกรรมก็จะมีแบ่งเป็น12กรรม12นะ
ครับพระอาจารย์
ตั้งแต่อันแรกเลยกรรมที่หนักที่สุดเนี่ยเขาเรียกครุกรรมนะ
ครับ
เหมือนกับกรรมที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่อะไรอย่างนี้นะเขาเป็นกรรมที่ให้ผลเลยโยม
อ่าฮะ ครับ
กรรมเป็นกรรมที่เป็นกรรมหนักที่สุดทำให้สงฆ์แตกแยกหรือนะทำ ฆ่าผู้มีพระคุณอย่างเงี้ยนะ
ครับพระอาจารย์
ครับ คือเป็นทุกข์เลยแหละเป็นทุกข์เลยจริงๆว่าอาตมาว่ากฎหมายบ้านเมืองมันมีอยู่แล้วนะผลของกรรมในชาติปัจจุบัน
ครับพระอาจารย์
แล้วก็กฎแห่งกรรมจริงๆก็ทำหน้าที่อยู่เพียงแต่เราอาจจะไม่ได้ไปรับรู้ของคนอื่น
ฮะ
เพียงแต่เราก็ชวนว่าเมื่อเราทำกรรมดีสิ่งที่เป็นความสุขใจ ในใจก่อนเนาะเกิดกับเราผลข้างนอกอาจจะยังไม่ถูกใจ
ครับ
อันนี้ก็ต้องเป็นโอกาสให้โยมได้ฝึกฝน
ครับ
วิธีวางท่าทีต่อการที่มัน เราจะต้องใช้ชีวิตนะครับโยมนะก็ต้องวางท่าทีเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็มีกรรมหลายตัวที่สำคัญนะโยมนะ
อ่า
กรรมที่อาจจะให้ผลตามวัยก็คือตาม ช่วงชีวิตอะ เรียกว่าหมด ชีวิตอายุสังขารหมดก็ไปตามกรรมนั้นนะหรือกรรมที่ยังไม่ให้ผลวันนี้กรรมที่ให้ผลในอนาคตก็มี
ครับพระอาจารย์ อืม อืม
หรือกรรมในปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นก็มีครับแล้วก็มีกรรมที่เป็นจุดสนใจก็คือกรรมที่เราต้องทำประจำหรือกรรมที่ช่วงเวลาก่อนจะใกล้ตายนะโยมนะนี่ก็เป็นกรรมที่สำคัญ
ครับ อืมครับ
มี 12ข้อนะโยมนะครับ
ครับครับครับฮะเพราะเดี๋ยวเราต้องมาแยกแยะในเทปต่อไปกันอีกนะฮะพระอาจารย์ในเรื่องของกรรมนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยฮะพระอาจารย์ก็คือว่าคนมักคิดอย่างนี้ว่าโอ้โหนะคนนั้นก็ทำกรรมไม่ดีแต่ทำไมได้ดีหนึ่งนะฮะพระอาจารย์อ่ะฮะแล้ววันนี้เนี่ยโอ้โห นรกอีกไกล ชาติหน้าอีกไกลวันนี้ขอสบายก่อนพระอาจารย์นะฮะ
ครับ
ครับอาจารย์
ก็ต้องชวนอาจจะ คนเราอาจจะมีความเข้าใจไม่เท่ากันโยม
ครับพระอาจารย์
ถ้าคิดสบายยังไม่ต้องสนใจอะไรนะมาว่าก็เหมือนเราไม่ได้เตรียมอะไรนะพอไม่ได้เตรียมอะไรแล้วในอนาคตมันก็คือย่อมไม่มีความ ไม่ได้วางใจนะโยมนะทีนี้
ครับ
ถ้าเรากลับมาเชื่อมั่นว่าจริงๆทำอะไรมันก็ต้องได้สิ่งนั้นสิ เหตุทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นไม่มีเกิดขึ้นมาโดดเดี่ยวนะ
ครับพระอาจารย์
นั้นทำสิ่งนี้ พระพุทธเจ้าก็ยกถึงภาษิตนะเรียกว่าคือหว่านพืชเช่นใดก็ได้ผลเช่นนั้น
ครับ
คือเรากลับมามั่นคงกับตรงนี้โยมนะเราก็ สิ่งที่เราต้องทำคือทำวันนี้
ครับพระอาจารย์
ทำวันนี้ต่อแต่ว่าอาตมาว่าสิ่งที่จะมาบั่นทอนเราก็เป็นข้อสงสัยนี่แหละว่าทำไมคนนู้นเขาทำทำไมยังไม่ได้รับผล
นี่ไงพระอาจารย์
สิ่งก็ต้องชวนว่าเขาอาจจะ มีสิ่งที่เขาสั่งสมมายังเป็นส่วนที่ยังได้รับผลบุญอยู่
ครับ
ฉะนั้นถ้าเราทำไว้ แล้วเราก็ปรารถนาจะได้รับผลบุญของเราแสดงว่าเราก็ต้องไม่ปฏิเสธเขาเขาอาจจะทำมาในภพที่แล้วมีคนเกื้อกูลอยู่
ครับพระอาจารย์
แต่ไม่ได้แปลว่ากรรมไม่ดีที่เขาทำในวันนี้มันจะไม่ให้ผล และเมื่อ สิ่งที่เป็นความดีหมดนะ เวลาที่มีน้ำใสอยู่น้อยเนี่ยถ้าเกิดใช้ไปมันก็หมดนะต่อไปถ้าเป็นเปรียบเทียบกันถ้าเป็นน้ำขุ่นน้ำข้นน้ำดำมามันก็ย่อมที่จะต้องใช้ผลของกรรม
ครับ อืม ครับ
แล้วกรรมนี่ก็ไม่ได้จริงๆแล้วมันไม่ได้หายไปไหนนะเป็นกฎที่พระเจ้าบอกว่าเป็นกฎที่ยุติธรรมเสมอคือหมายความว่าเราทำสิ่งใดไว้เนี่ยทุกเรื่องเราก็ย่อมที่จะต้องได้รับผลทั้งหมดนะฮะ
อืม
แต่เพียงแต่ว่ามันมีกรรมที่บางทีมันก็เป็นกรรมที่อโหสิกรรมต่อกันเป็นกรรมที่มันเป็นกรรมเล็กน้อย
อืม
มันอาจจะยังไม่มีพระอานิสงส์ไม่มีอานุภาพมาทำให้กรรมใหญ่กว่าที่เราทำเนี่ยมันก็เลยให้ผลก่อน
ครับพระอาจารย์
เราเองก็มีเรื่องหลายเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราอ่ะก็ยังโชคดี
ฮะ
หลายๆคน ชวนมองคนอื่นก็ต้องกลับมามองเราด้วยนะว่าเรารู้สึกว่าเราโชคดี ในการที่เราก็ทำไม่ดีไว้แต่มันยังอาจจะยังไม่ได้ให้ผลเราให้โอกาสเรานะ
ครับพระอาจารย์
ก็เหมือนกันโยมก็ต้องชวนวางใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาสั่งสมมา เพียงแต่วันนี้ถ้าสิ่งไม่ดีมันก็จะให้ผลต่อเนื่องกันมา
อ
งั้นถ้าเรา
ื ม
ทำสิ่งดีกับสิ่งไม่ดีเราก็ต้องแยกแยะนี่นะ
ครับพระอาจารย์
สิ่งไม่ดีก็เป็นความเดือดร้อนวันอาจจะไม่ได้เดือดร้อนตอนนี้แต่เดือดร้อนตอนอนาคตพระเจ้าก็ไม่ได้ให้เราทำหรือโยมรู้ว่าข้างหน้าจะเดือดร้อนเราจะทำไหม
ไม่เอาครับอาจารย์
จริงๆก็อาจจะเป็นคำตอบที่เหมือนจะตอบง่ายนะแต่บางทีมันก็
อ่าฮะ
เหมือนกับรู้ทั้งหมดรู้หมดนะอดไม่ได้
มันอดไม่ได้จริงๆครับอาจารย์ครับ
เราก็ต้องกลับมามัน ต้องกลับมามั่นคงโยมบางทีเรารู้สึกว่าเรา ต้องฝืน บางทีเขาอาจจะไม่มีปัญญาคิดได้แบบนี้ก็ได้
ครับพระอาจารย์
คนบางคนที่ยังรู้สึกว่าใช้ชีวิตยังไงก็ได้
อืม
เรื่องอนาคตมันเป็นข้างหน้าไม่ต้องสนใจทำวันนี้ก่อนให้ตัวเองสบายก่อนครับ
ครับครับ
คือคิดแบบนี้มันก็จะมีวิถีไปเป็นแบบนี้โยม
อืม
เหมือนกับเห็นแต่ประโยชน์ตัวเองนะครับ
อืม
ไม่ได้รู้สึกว่าเกี่ยวข้องกับอะไร ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่
ครับพระอาจารย์
เราต้องเกี่ยวข้องกับคนอื่นเกี่ยวข้องกับสรรพชีวิต
อืม เพราะหลากหลายข่าวสารเหลือเกินพระอาจารย์นะฮะที่บ่งบอกถึงกฎแห่งกรรม นะฮะ
ครับ
ทำสิ่งใดอย่างที่พระอาจารย์บอกนะฮะทำสิ่งใดมักได้รับผลสิ่งนั้น
เจริญพร ครับ
นะฮะถึงแม้แต่ มันห่างเหินสำหรับเรื่องของระยะเวลาไป10 ปีนะฮะเขาเรียกว่าเสวยบัลลังก์กันอยู่อย่างนั้นนะฮะพระอาจารย์
เจริญพร
แต่ยังไงก็กลับมากฎแห่งกรรมครับพระอาจารย์
มันมีบุมันไม่หมดโยมมันไม่ใช่ว่ามีใช้ได้อย่างเดียวนะมันก็มีหมด มีบุญที่เราทำไว้เท่าไหร่เราก็ใช้ได้เท่านั้นนะ
ครับ
ฉะนั้น บางทีสิ่งที่ทำไว้มันก็จะกลับมาให้ผล จริงๆมันให้ผลอยู่นะแต่ว่าคนเราเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าคือจริงๆคนที่ทำกรรมทำบาปไว้เนี่ยมันก็ย่อมร้อนรุ่มร้อนในใจ
ฮะ ครับ ครับพระอาจารย์
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอาตมารู้สึกว่าเราก็ต้องกลับมาจริงๆเราก็เหมือนกับยิ่งทำกรรมไม่ดีอยู่เป็นปกติ
ฮะ ครับ
ชีวิตหรืออุปนิสัยเราก็จะ สั่งสมบ่มเพาะความไม่ดีไว้ในใจเราตลอดโยม
อืม
นั้นเราก็ต้องพิจารณา งั้นเราจะเป็นสิ่งที่ดีงามไว้ทำอะไรโยมนะ สิ่งไม่ดีก็ย่อมให้ผลไม่ดี
ครับพระอาจารย์
แต่ว่ามันอาจจะให้ผลเร็วอ่ะมันอาจจะได้ ให้ผลตอบแทนเร็วให้ คุณค่าเราเร็วถ้าคอร์รัปชันมันได้เงิน
อืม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 
แต่จริงๆเวลากลับมาสุดท้ายโยมกรรมที่อาจจะอยู่ในช่วงที่เราจะต้อง มาระลึก มันจะไปเล่าร้อนตอนที่ ชีวิตมันจะต้องเดินทางต่อ
ครับพระอาจารย์
ทำกรรมไว้ไม่ดีเลยตลอดชีวิตเวลาที่จะต้อง ละจากโลกนี้ไปโยมจะเอาบุญที่ไหน
นั่นน่ะสิ
มาคิด
อือฮะ
โยมจะเอาสิ่งไหนมาเป็นความสุขในช่วงนั้น
ครับครับพระอาจารย์
ซึ่งตอนนี้อาจจะสบายตอนนี้ยังอยู่ในวัยไม่ได้เจ็บป่วยมากยังเสวย
อืม
สิ่งที่โยมหามาได้ถ้าเป็นความสุขเนี่ยอาตมาก็ยินดีชื่นชม
อืม ครับพระอาจารย์
แต่นั้นโยมไม่ต้องอิจฉาคนที่เขาวันนี้เขาถ้าเขาทำไม่ดีแต่เขายังมีความสุข
อ่าฮะ
อาตมาว่าเรากำลัง
ครับ
ชวนให้เห็นว่าเรากำลังใส่ใจ อาจจะไม่ถูกนักนะครับ
อืมครับพระอาจารย์
ซึ่งเขาก็ต้องชวนว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องเราก็กลับมามั่นคงนี้แต่มาว่าบอกไม่ได้ว่าให้โยมมามั่นคงนะแต่ก็ต้องค่อยๆได้โยมเห็น
ครับพระอาจารย์
ว่าสิ่งนี้มันให้ผลแบบนี้มันยุติธรรมและไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
อืมฮึ
ทำสิ่งใดว่าก็เป็นของเรา
ครับ
แม้แต่บุญและแม้แต่สิ่งไม่ดีมันก็จดบันทึกไว้หมด
ครับ บทเรียนครับอาจารย์สำหรับในเรื่องของกฎแห่งกรรมเนี่ยเราไม่ต้องดูที่อื่นหรือดูแค่ข่าวสารอย่างเดียวนะพระอาจารย์ก็ต้องกลับมาที่โรงพยาบาล โอ้โหทีนี้เนี่ยก็คือว่านะฮะไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจนคนดีหรือคนไม่ดี
ครับ
ก็ต้องอยู่ที่เนี่ย แล้วก็เกิดความสำนึก
ครับ
ครับพระอาจารย์
จริงเมื่อชีวิตมันถูกมันดิ้นรนไม่ได้นะมันกับถูกบังคับให้ต้องมาใคร่ครวญ
ครับ
คือใจตอนนั้นที่ทำไม่มีที่พึ่งไม่มีความร่มเย็นนะโยมนะก็มีแต่ความเร่าร้อนทำใคร
ฮะ
ไว้สิ่งที่ไม่ดีก็ย่อมไม่เป็นที่รักกับโยม
ครับอาจารย์
เวลาเจ็บป่วยก็อาจจะ อยู่ในช่วงเวลานั้นแบบทุกข์ทรมาน ครับ
อืม
อาจจะไม่ได้มีใครสนใจนะอาตมาว่ามีเงินทองก็ตามนะเขาอาจจะมาดูแลเราก็เพราะเงินทองไม่ได้มาเพราะคุณค่าต่อหลักของเราอ่ะ
ครับอาจารย์
นั้นโยมคิดว่าเราจะมีความสุข ได้จริงๆเหรอกับเขามาอยู่กับเราเพราะเงิน เพราะเราตอนนี้เรามีอำนาจเงี้ยแต่ว่าเราใช้อำนาจในแบบที่เราหามาก็ไม่ถูกใช้ก็ไม่ถูก
นั่นสิ อืม ครับ
งั้นเราลองกลับจริงๆอาตมาว่า ถ้าเรามีความประพฤติมีความเข้าใจ เราก็จะ อยู่ให้มันเป็นมนุษย์นะโยมนะเป็นบุคคลที่เราพร้อมจะพัฒนาฉะนั้นคนที่เขาทำอยู่ไม่ดีเนี่ยเราอย่าไป
ครับ ครับพระอาจารย์
ให้ต้องบอกว่าอย่าไปให้ความสำคัญมาก นะว่าโอ้อิจฉาความไม่ดีแต่เขาโกงมาอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
โยมอิจฉาอะไรอย่างนี้ต้องถามว่า
อืม
โยมกำลังจะอิจฉาอะไรอิจฉาความไม่ดีเหรอ
ครับ
แล้วถ้าเราทำบ้างเราอยากไปทำบ้างอย่างนี้เหรอนะครับ
อืม อืมอืมอืม
ซึ่งก็ต้องชวนแหละว่าเราอาจจะมีปัญญามากกว่า มีสิ่งที่เราสั่งสมมามากกว่าที่เราอาจจะไม่ได้ไปทำแบบนั้น
ครับพระอาจารย์แต่พระอาจารย์เวลาไปสนทนาธรรมให้กับญาติโยมที่ในโรงพยาบาลหรือว่ากับคนไข้เนี่ยพระอาจารย์ก็ไม่ได้แบ่งชนชั้นไม่ได้แบ่ง คนรวยหรือคนจนหรืออะไรยังไงถูกไหมครับพระอาจารย์
จริงๆก็เลือกไม่ได้โยมเวลาที่ไปเนี่ย
อืม
<coughs> ต่อให้มีทัศนคติไม่ตรงกับเราด้วยนะแต่จริงๆเวลาอยู่ตรงนั้นเราก็ต้องวางความคิดเราอะ
ครับพระอาจารย์ อืม
แต่กลับไปดูความทุกข์ที่มันปรากฏ
ครับ
ก็ต้องฝึกโยมก็ต้องฝึกเหมือนกันว่า
อืม
บางทีคนที่เขาทำไม่ดีแต่วันนี้ทุกข์มาปรึกษาเราเนี่ย
ครับพระอาจารย์
โหเราจะไปรู้สึกว่าไม่ให้ความปรึกษา
ครับ
หรือว่าไม่ดูแลหรอกก็ไม่ได้นะเพราะว่าแต่มาว่าสุดท้ายแล้ว
อืมอืม
เขาก็จะเห็น หรือว่าจริงๆก็รับผลของความทุกข์อยู่แล้วนะครับ
ครับ
คนที่ทำสิ่งใดไว้เราก็ชวนให้เราได้ทำกรรมของเราในอนาคตในปัจจุบันซึ่งสำคัญกว่า
อืมอืม
กรรมที่ผ่านมาอาจจะแก้ไขไม่ได้หรือเป็นเครื่องแค่เป็นเครื่องให้เราระลึกนึกถึงนะครับ
ครับอาจารย์
แต่ กรรมของพระศาสนาเนี่ยเป็นกรรมที่เราสามารถพัฒนามนุษย์ก็เกิดมาเพื่อพัฒนากรรมด้วย
ครับครับพระอาจารย์
คือหมายความว่าเกิดมาแล้วก็พัฒนากรรมของเราให้เป็นกรรมที่ดีขึ้น
ฮะ
ถ้าเราจะเกิดมาเพื่อให้เราแย่ลงเนี่ยแต่มาว่า ก็โหมีหลายสรรพชีวิตที่ไม่ได้โอกาสแบบเราอ่ะ
อ่าฮะ
นั้นเราก็ ชวนให้มีที่พึ่งนะที่ระลึกมีแนวทางให้เราได้ยึดถือปฏิบัตินะ คนที่เขาอาจจะไม่ได้ยึดอะไรเลยนี่ก็
อืม
อาจจะมาว่าชวนต้องปล่อยแหละบางทีถ้าเราจะไปชวนให้เขาเข้าใจหรือชวนให้เขา
ครับ
โผล่พ้นน้ำขึ้นมามันก็คงยากอะโยมนะ
ครับพระอาจารย์โอ้โหสุดยอดครับพระอาจารย์ครับนะฮะการต่อยอดของกิจกรรมในโครงการ2นาทีครับพระอาจารย์ครับเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ครับ
ครับก็แต่จริงๆก็ตอนนี้ก็มีงานเยี่ยมไข้หรือว่าสิ่งที่ทำอยู่ก็ทำต่อเนื่องก็จริงๆเป็นโครงการที่ทำประจำอยู่แล้วล่ะ ก็จะมีงานเกี่ยวกับงานฝึกอบรมที่เราก็ดูแลนิสิตนะโยมนะ
ครับพระอาจารย์
อย่างที่เคยได้เกริ่นว่าจริงๆก็มีในงานที่ต้องดูแลนิสิตซึ่งก็เรียนในสาขาเกี่ยวกับการปรึกษา
ฮะ
เป็นนิสิตปริญญาโทอย่างเงี้ยครับก็มาฝึกเราก็เป็นไปดูแลอันนี้ก็จะเป็นช่วงของการไปลงฝึกช่วงไปเยี่ยมไข้ซึ่งงานเหล่านั้นก็ยังทำอยู่ปกตินะ
โอ้โหครับพระอาจารย์ตอนนี้ก็เรียกว่าโครงการของพระอาจารย์มีหลายในเรื่องของ ทั้งอายุในเรื่องของการศึกษาที่ให้ความสนใจกับในโครงการของพระอาจารย์
ครับ ก็อยู่ใน หน่วยงานภาคการศึกษาก็คือมีภาควิชาเรียนเกี่ยวกับการให้คำปรึกษานี่แหละ
ครับพระอาจารย์
นั้นก็ มีการลงฝึกก็คือมาเยี่ยมไข้มาดูแลคนที่เขากำลังทุกข์มาเป็นที่ปรึกษา
ครับ
กระบวนการเหล่านั้นเราก็ไปเป็นพระพี่เลี้ยงให้มาช่วยกันเขาไปทำก็เหมือนกับมาเป็น
อ่า
supervisor ให้นะโยมนะครับก็มาถอดบทเรียนอันไหน
ครับ ครับ
ที่อาจจะต้องเพิ่มเติมหรือว่าประโยคไหนที่เราอาจจะได้หยิบ หยิบมาขยาย ก็จะเป็นประโยชน์
ครับพระอาจารย์
อาตมาก็เลยได้อาศัยว่าได้เรียนรู้จากกระบวนการเหล่านี้ด้วยเหมือนกัน
ครับอาจารย์ เดี๋ยวในเทปหน้าครับอาจารย์ฮะเรายัง ติดกรรมกันอยู่นะฮะพระอาจารย์นะฮะแล้วที่สำคัญเราจะหลุดรอดพ้นกรรมกันอย่างไรนะฮะพระอาจารย์อย่างนั้นเลยนะครับพระอาจารย์นะครับกราบนมัสการลานะครับอาจารย์ครับ
เจริญพร
ท่านผู้ชมครับนะฮะอย่างที่ผมบอกอย่างที่ผมเกริ่นนะฮะอย่างไรก็ตามในสังคมในวันนี้นะฮะ มันต้องเป็นสังคมที่ต้องหลีตาฮะท่านผู้ชมครับในเรื่องของกรรม นะฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราเห็นนะฮะสังคมที่ไม่ดีข่าวสารที่ไม่ดีที่มันเกิดขึ้นมากมายจริงๆแต่เราก็จะไปเหมารวม ไปทั้งหมดเลยนะฮะเพราะว่าสังคมดีๆโดยเฉพาะในวงการของพระยังมีฮะ อย่างที่ท่าน ผู้ชมได้ฟังเมื่อกี้เนี่ยฮะนะฮะจากพระอาจารย์ต้นนะครับนี่คือสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นโครงการดีๆให้กับคนเป็นการแนะนำนะฮะสำหรับในคนไข้นะฮะในโลกใบนี้คงไม่เคย มีไหมฮะที่ไม่เคยป่วย นะฮะ ไม่มีฮะท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นในโครงการดีๆอย่างนี้นะเราช่วยกันสนับสนุนกันครับนะฮะวันนี้รายการแสงธรรมสถานหมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ